สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็ จะแกะกล่องหม้อหุงข้าว TOSHIBA นะครับ เป็นหม้อหุงข้าวอิเล็กทรอนิกส์นะครับ คราวนี้เราก็จะมาแกะกล่องกันนะครับ ลุ้นอยู่หลายวันนะครับ อยากได้รุ่นนี้มากนะครับ โอ้ รุ่นนี้มีหูหิ้วด้วยนะครับ เอ๊ะ แต่ว่ามันมีรอยแตกอะครับ เสียดายจังเลย จริงๆอยากจะรีวิวต่อนะครับ อยากจะหุงข้าวซะเลยวันนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็คงจะต้องขอคืนเงินไปก่อนนะครับ เสียดายจังเลย แล้วก็เดี๋ยวค่อยสั่งใหม่ก็ได้นะครับ มันไม่ได้แตกนิดเดียวเลยนะครับ มันแตกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ดูสิครับ ดูด้านขวากับด้านซ้ายนะครับ โอ้โห เสียดายมากเลยครับ ราคาดีด้วยนะครับ สรุปนะครับ ก็แกะกล่องมาแล้วนะครับ โชคดีนะครับที่ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ เพราะว่า แตกครับผม ไม่รู้ส่งมายังไง สภาพกล่องก็ไม่น่ามีปัญหานะฮะ สภาพกล่องก็ไม่น่ามีปัญหาเลยนะครับ แต่ว่าแตก นะครับ ก็ คิดว่า คงจะต้องส่งคืนนะครับ โอเคครับ คงยังไม่ได้รีวิวนะครับ กะว่าจะได้รีวิวสักหน่อยนะฮะ จะได้นะครับ แตกที่ฝา ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนฝา อย่างเดียวได้ป่ะ จริงๆอยากใช้แล้วอ่ะ โอ้โห เสียดายมากนะครับ แตก มันแตกนะครับ มันแตก โอเค คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ